งานชีวิต ครูขวัญสิทธิ์ กล่อมจิตดอนพิรม ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนกมลาไสย คุณครูกล่อมจิตดอนพิรม อุทิศเวลาหน้าที่ให้กับทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้ที่คิดศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ ด้านการจัดการเรียนการสอน บูรณาการวิทย์สู่ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยยึดหลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาในการจัดกระบวนการเรียนการสอน โดยมีความเชื่อว่าหากเราฟังเราจะลืม หากเราเห็นเราจะจำ หากเรากระทำเราจะเข้าใจ โดยยึดหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า นำไปสู่การแก้ไขปัญหาและพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามความรู้ความสามารถและความถนัดของนักเรียน เพื่อพัฒนาความสามารถของนักเรียนในการค้นหาความรู้ด้วยตนเอง จากการประพฤติปฏิบัติตนทางวิชาชีพ อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ จนเกิดเป็นผลงานดีเด่นที่ประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ดังนี้
ท่านเป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็เสียสละอ่า ให้กับนักเรียนมากครับ เวลาที่พวกเราทำอะไรไม่ถูกต้องนะครับ ท่านคุณครูก็ช่วยชี้แนะ แล้วก็แนะแนวในทางที่ดี
คุณครูกล่อมจิตเป็นเปรียบเสมือนแม่คนหนึ่งของดิฉันนะคะ เพราะว่าท่านคอยให้กำลังใจมาโดยตลอด และให้ข้อคิดดีๆสำหรับดิฉันเสมอนะคะ
ศรัทธาในความฝัน มุ่งมั่นในหน้าที่ ทำความดีเพื่อแผ่นดิน
มองมาเห็นโรงเรียนนี้ปั๊บคือจะเห็นแค่เพียงแค่หลังคามุงแฝกกับเสาธง ไม้ไผ่อะครับต่อขึ้นไป พอเห็นแวบแรกปั๊บ หลับตาอธิษฐานทันทีเลยว่าถ้าตัวเองได้เป็นครูขอมาเป็นครูโรงเรียนนี้
สิทธิชัยจันคลาย หรือครูกรุง ผู้ซึ่งมีความเป็นศิลปินอยู่ในสายเลือด บวกกับใจรักในวิชาชีพครู ครูที่คอยสนับสนุนและสานฝันของเด็กๆให้เป็นจริง
ก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงดีที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ เพื่อให้เด็กเขาได้มีโอกาส ให้เด็กเขาได้มีทุนการศึกษาเรียน ผลจากการที่ทำนะครับ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลในระดับประเทศและนานาชาติเป็นที่ประจักษ์
ภาพนั้นได้รับรางวัลกับสมเด็จพระเทพเป็นภาพพระนอนและมีคนปล่อยโคม เป็นประเพณี ของจังหวัดผมภูมิใจมากครับที่ได้รับรางวัล
นี่เป็นเพียงหนึ่งในหลายร้อยรางวัลที่เหล่าศิลปินน้อยผู้ด้อยโอกาสในสังคมชนบท ได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมในชมรมศิลปะเด็กชายแดนจังหวัดสระแก้ว
แล้วนักเรียนคิดว่าทำไง การลง น้ำหนัก
หนูก็อยากจะขอบคุณคุณครูกรุงนะคะ ที่คอยดูแลเป็นห่วงตั้งแต่อดีต คอยมอบโอกาสดีๆ ให้หนูจนทำให้หนู มีทุกวันนี้ค่ะ
มันคือความภูมิใจที่ใหญ่ ที่ ชีวิตครูคนหนึ่ง ทำได้ ชีวิตนี้เราจะไม่ถอย ชีวิตนี้เราจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าเราจะ ประสบผลสำเร็จในที่การงานหรือไม่ก็ตาม แต่กับเด็กเราจะไม่ไม่ไม่ เราจะไม่ถอยกับเขา เราจะสู้ให้ถึงที่สุด
ครั้งแรกที่มาอยู่ที่โลโคเลยเนี่ยก็เมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว แล้วเราไม่รู้ว่าโลโคอยู่ตรงไหน เราเดินลุยขี้โคลนมาสะพายเป้ใบเดียวขึ้นมา ที่เนี่ยเป็นที่ที่เราจะมีโอกาสทำให้เขาได้พัฒนาความรักความห่วงใยของเขาอะค่ะทำให้ดึงดูดทำให้ มัดเราเอาไว้ให้เราไม่สามารถไปไหนได้ สองชนเผ่าเนี่ยนะคะ เรื่องการสอนเนี่ยเหมือนเราต้องใช้เวลามากกว่าเด็กข้างล่าง ด้วยความที่หนึ่งเขาเป็นชนเผ่าเขาจะใช้ภาษาถิ่น ฉะนั้นการใช้ภาษาไทยของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วเขาจะไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทย เราจะต้องแปล เป็นภาษาไทย แต่ถ้าเกิดเราสามารถทับศัพท์เป็นภาษาของเขา หรือมีรูปภาพประกอบเนี่ยนะคะ เขาจะเข้าใจเร็ว และที่นี่ก็ค่อนข้างจะน่ารักตรงที่ว่าเขา เขาใส่ใจในเรื่องการเรียน เขาอยากจะเรียนรู้นะคะ แต่ว่าก็คือปัญหาคือเรื่องภาษาไทย
เอ่อที่มีครูเอเป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่าตอนนั้นเราเป็นเด็กนักเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็เขา ขี่รถขึ้นมาถึงข้างบนเนี่ยเราก็วิ่งไปหาเขาแล้วเราก็คิดว่า เขาทิ้งหลาย ๆ อย่างขึ้นมาสอนเราบนนี้ แม้กระทั่งไฟฟ้าก็ยังไม่มีนะคะ แต่เขาก็มาหนูเป็นเด็กชาวเขาเนี่ยหนูไม่รู้ว่าแรงบันดาลใจคืออะไร เรามาทำตรงนี้เพื่ออะไร เราเห็นตัวอย่างว่าเขามาสอนเด็ก เขาได้ให้ความรู้ ก็คือเราไม่รู้ภาษาไทยเลย แล้วเขามาสอนให้เรารู้และเราพูดได้ สามารถสื่อสารกับคนข้างล่างได้ ก็อยากจะบอกว่า ขอบคุณค่ะ
มันเลยไม่รู้จะเอาคำอะไรมาเปรียบอะค่ะ แต่รู้แต่ว่ารักโลโค แล้วก็ภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ แล้วก็ภูมิใจที่ว่าเราเป็นครู เราตามรอย รอยเท้าพ่อ เราเป็นข้าราชการในพระองค์ เราก็จะทำให้ดีที่สุด และนี่คือเป็นสิ่งเดียวที่เราจะตอบแทนพระองค์ท่านได้ ในฐานะข้าราชการคนหนึ่งที่จะดูแลเด็กชาวเขาตามที่ท่านทรงตรัสไว้ค่ะ